ในบ้านเขียงน้อยมา
ค่อยเห็นสิบเจ้าค่อยได้ห้าหมื่นห้า
โอ้หมายถึงว่า เอ่อถูกได้เงินได้เงินมาห้าหมื่นห้า อ๋อถูกสามตัวหรือสองตัวครับเนี่ย
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลยลาว อันนี้เป็นช่วง บ่ายสองโมงกว่าๆนะครับผม
ฮัลโหล นั่นไง ฮะ เดี๋ยวพ่อกลับก็ ฮัลโหลได้ยินไหม
ซูมให้ดูชัดๆใกล้ๆ
ดึงลงมา
ไม่เราลงในกลุ่มเรา อันนี้เดี๋ยว
วันนี้รู้สึกว่าหมู่ในบ้านเขียงน้อยมา
ค่อยเห็นสิบเจ้าค่อยได้ห้าหมื่นห้า
โอ้หมายถึงว่า เอ่อถูกได้เงินได้เงินมาห้าหมื่นห้า อ๋อถูกสามตัวหรือสองตัวครับเนี่ย
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลยลาวเหรอครับ
ค่อยเอาพญาพญานาคมาให้บนไว้คู่หนึ่ง
อ๋อ
ก็เอามาให้แล้วก็มากราบ
อันอันอันไหนครับ
ตรงนั้นนะ
องค์ที่เป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ที่เป็นพลาสติกพันนะ
อ๋อพลาสติกพัน
เอามาคู่หนึ่ง เลยเลยได้มา
อ๋อ ถูกลาวหรือว่าถูกอะไรครับเนี่ย
ถูกหวย หวยหวยใบหวยใต้ดินเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันเขียวๆนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ สีเขียว
อ๋อแล้วงวดนี้ได้ไหม
จุดธูปได้เจ็ดเจ็ดห้าหกทะเบียนรถที่ขี่มาด้วย
เฮ้ยตรงกับทะเบียนรถอีก
อ่า
เจ็ดห้าหก
ใช่เนี่ย
ดอกไหนอ๋อดอกที่ล้มๆนี่เหรอ
ใช่ตัวข้างบนนั้นเป็นเจ็ดเลขเจ็ด
อ๋อมันอาจจะไม่ชัดแต่ว่ามั่นใจว่าเป็นเลขเจ็ดเลย
ใช่พอเห็นครั้งแรกเห็นเป็นเลขเจ็ด
เลขเรียงเลยนะทุกคน
ใช่
อ๋อ เอาเผื่อได้โชคกับพี่เขานะครับ
เพราะธูปตัวนี้มีคนให้มาด้วยตอนลงสะพานนะเขาให้เอ้าผมให้ผมให้เขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อให้มาเฉยๆ
เขาให้มาเฉยๆใช่เขาให้เขาเห็นเราเขาให้เลย
ปกติดอกก็สิบบาท
อืมแสดงว่าเขาจะให้เขาจะให้เราแล้วแหละ
อ๋อ เฮ้ย
ท่านพญาจะให้เราแล้วอืมขนลุก
เอ้ย เอ้ยนี่เห็นไหมโดนไปแล้วห้าหมื่นห้า
อืม
น่าจะโดนเป็นแสนรอบนี้
รางวัลที่หนึ่ง
เออผมอ่านรางวัลที่หนึ่งนั่นไง อ๋ออ๋อองค์อ๋อองค์เด็กคู่นี่
องค์เล็กคู่นะคะ
อ๋อนี่นี่นี่นะครับผมนี่
โอ้
มาจากจังหวัดไหนนะพี่
โลก
อ๋อพิษณุโลกอยู่แล้ว
อันไอ้นครไทยเนี่ย พิษณุโลกนครไทย
อืม พิษณุโลกนี่ที่ดูจากช่องผมเนี่ยเยอะนะที่มามาทุกวันนะวันละ
ใช่ ค่อยดูเจ้าตั้งแต่อยู่นู่น
วันละสี่ห้าหกคน
ดูที่ว่าสัมภาษณ์คนที่ถูกลอตเตอรี่เขามาเหมาลอตเตอรี่นะหมดแผงนะ
อ๋อเอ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 อ
เห็นว่าแกอธิษฐานอยู่ในคลิป
เออที่ฐานในคลิปเลยเอาบ้าง
ค่อยก็เลยอธิษฐานตาม
เออเอาบ้าง
ได้เลย
ได้เลยโอ้โห นี่ขนลุกเลยครับทุกคน อืมบอกเลยว่าไม่ไม่มีคนเดียวมีเป็นร้อยคนน่ะ ที่ที่ผ่านคลิปผมเนี่ยเป็นพันแล้วเหรอตอนนี้ อ่าแล้วมากันกี่คนกันเนี่ยลูกชาย
สามคนมีหลานชายลูกสาว
อ๋อนี่หลานชายแล้วก็ลูกสาวอ๋อ
ค่ะ
อืม
ตรงกับทะเบียนรถเลยโหขนลุก
แล้วไป ก็คือตรงมาที่นี่เลยตั้งใจมาที่นี่เลยเนาะ
ค่ะมาถวายแกเลยถวายท่าน
อ๋อ อ๋อ
มาถวายท่านเลย
แล้วไปที่ไหนต่อครับเนี่ยหรือว่ากลับ
ก็ ก็จะกลับค่ะ
อืม ถ้าว่างก็ลองแวะไปดูวัดไอ้ท้าวเวสสุวรรณนะสวยๆ
ใช่มีคนใช่มีคนปักหมุดให้อยู่เลยไปอีก
ท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้า เออ หกกิโล
อืมกิโล
อ่าหกเจ็ดกิโลนี่แหละไม่เกินแปดกิโล
อันนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
วิ่งไปเดียว อ่า
อ่ะ
ใช่ครับรีวิวสวยมากคนคนก็ไปขอทุกวันตรงนั้น
จ้า ค่ะ
แก้บนทุกวันเหมือนกันตรงนั้น
<laughs> เนี่ยสวยนะเอามาให้ให้ท่านเพราะว่าเห็นในคลิปเขาถ่ายแล้วก็เลย
อ่า อืมสวยสวยสวย
จะเอามาเอาถวายท่าน
อืม อืมอืมคู่ละเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้ เออ อันหนึ่งนะร้อยเก้าเก้า
อ๋อ
สององค์นั้นก็รวมกันได้สามร้อยแปดเก้าหรือสามร้อยเก้าแปดไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อืมอันละร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม อ่าอยู่ในทิกตอก
ตีไปสี่ร้อยอ่าอ๋อซื้อผ่าน TikTok
ใช่ แบบขนลุกเลยแบบ
อ๋อ
พอถูกปุ๊บนึกเลยว่าเราบนไว้ผ่านโทรศัพท์
อ๋อ คือที่บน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 ว่าอะไรบนว่าจะมาไหว้หรือว่าจะมาถวายอะไรหรือยังไง
บนว่าให้ถูกเลขแล้วก็จะมากราบมาไหว้แล้วก็จะให้ท่านพญานาคนี่คู่หนึ่ง
ที่ที่ อ๋อ อ๋อ
อืมเห็นตั้งแต่พี่อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
อ๋อแล้วผมไปอยู่ฝั่งโน้น
อืม อ่า
ผมไปพิสูจน์ฝั่งโน้นมาแล้ว
อ่า
อ่าอ่า
แล้วไม่ยิ่งไม่เห็นอันของจริงยิ่งเหมือนเลย เหมือนยิ่งกว่าในโทรศัพท์
เออ เออเหมือนกับในโทรศัพท์อีกอืม บางทีในโทรศัพท์มันก็ไม่ได้ชัดไงเรามาเห็นเองเราเห็นเราเห็น
ใช่
หมดทุกมุมไงเออเห็นทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนตัวพี่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนงูเลยไหม
เหมือนเหมือนมากเลย
เออปกติพี่เป็นสายมูไหมหรือว่านับถือพญานาคอยู่แล้วไหม
ใช่ นับถืออยู่แล้วก็สายมูด้วย
อ๋อ อ๋อเป็นสายมูด้วยนับถือพญานาคด้วย อืม ส่วนใหญ่คนที่เป็นสายมูเนี่ยเห็นถ้าถูกเขาเขาถูกกันเยอะนะเวลาถูกหลักหมื่นหลักแสนนะหลักแสนนะ
ใช่ คนที่เขา เขาเชื่อเขานับถือเขาจะถูกเยอะ
อืมเวลาถูกถูกเยอะจริง พี่คนนั้นก็ถูกรางวัลที่สองแกก็มา มาไหว้มาแก้บนเหมือนกัน
อืม
หลายหลายคนเลยแหละรางวัลที่สองน่าจะประมาณสามคนได้แต่รางวัลที่หนึ่งยังไม่ได้ยิน
อืม
หรืออาจจะมีคนถูกไปแล้วแต่อาจจะเงียบ
อืม
นะงวดนี้
ถ้าวันที่หนึ่งเขาก็มานี่แหละ เนาะ
อ่า แล้วพี่ถูกเนี่ยพี่เปิดตัวเลยใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
ไม่ปิดบังเลยโชว์เลย
ไม่ปิดบังเลยโชว์เลย
นี่ โชว์เลยของแท้
อืม อืม
นะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับผมเจ็ดห้าหกนะของพี่เขา เลขเรียง
ตรงกับทะเบียนรถด้วย
ส่วนของพี่ คุณบินคุณบินบินบรรลือฤทธิ์ สามสองสี่เลขเรียงเหมือนกัน
โอเค
อืม
กลับแล้วพี่
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ อ่า
ไป
เดี๋ยวเราไปดู อ่าไม่เจอนานสวัสดีพี่สวัสดีครับไม่เจอนานเลย ทำไมมาอยู่มุมนี้รอบนี้
เดี๋ยวเข้าไปตรงนู้น
อ๋อ
เขาอยากเห็นตรงลำตัวอะไรเงี้ยตรงนี้ไม่เห็น
ปกติปกติเห็นไปมุมโน้นตลอด มุมนี้ยังไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ
ครับ
พี่มาคนเดียวเลยเนี่ย
วันนี้มาคนเดียว
อ๋อ
เสร็จเคลียร์งานเสร็จก็มาเลย
อ๋อไอตัวชาร์จที่เขากำลังโฆษณาฮิตใน TikTok เลยเนี่ย
อ่าใช่แต่อันเนี้ยผม
ใช่ไหม
ดี ไอ วาย เอาเอง
อ๋อ
<laughs> ผมมีตัวหินเจียอยู่
อืมอืมทำเองเลย แล้วก็มีซูมเลยนะทุกคนถ้าใครอยากไปเห็นเลขกับกล้องพี่เขาก็ไปดูได้
ผมนึกอยากสอบถามเลยพี่ ไอ้ตัวนี้อะตัวที่ไอ้
ช่องอะไรนะเรื่อยเปื่อยเดียเรื่อยเปื่อย
พอได้เรื่องที่เราเราได้เห็นเขาโฆษณาไหม
TikTok เดียเรื่อยเปื่อยก็จะซูม
อ่า เนี่ยที่สุด
ชัดไหม
อุ้ยตาตาเบิกโพงมากเลยนะทุกคนนะบางทีแบบ
แล้วก็
คือแบบเนี้ยเนี้ยอยู่เนี้ย ตาเริ่มจะแบบ ใหญ่ขึ้นทุกวันนะเนี่ย
จะลองใช้อยู่เหมือนกันแต่โอเคนะ
นี่
ผมก็เห็นเขาโฆษณา
เดี๋ยวไปไปไปดูกับ
โชว์ได้กับใจมาให้เราเห็นชัดๆใกล้ๆเนี่ย
แต่แก้มท่านเป็นแผล
ฮัลโหล
แก้มเป็นแผลเพราะอะไร
ไกลก็หนูกลับวันจันทร์ก็พี่กุ้งเขาอยู่หนูก็เลยไม่อยากอยู่บ้าน หนูจะรู้ว่าแม่จะทำบ้านทำบ้านเราหนูไม่รู้นี่
นี่ให้ดู
อ่า
ซูมเข้าไปสิบเท่าเลยยี่สิบเท่าเลยเนี่ย อยากเห็นเลข ซูมเข้าไปนะคนนี้ทุกคนดูนี่
วันจันทร์น่ะ
นี่นี่นี่ อย่างนี้เลยเนี่ย
ไอ้นุไง ก็มันจะทำมันยังบอกมันอยากจะออกแบบเองด้วยซ้ำเพราะมันรู้ว่าหนูอยู่แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวที่เหลือบ้านเป็นของมัน ไม่ใช่หมายถึงอะไม่รู้เลือกสีอะไรของมันอ่ะบ้านเอาแบบสีปูนก็บอกเออสีปูนน่ะมันสีที่